รดน้ำทุเรียน รดยังไงตักไง ตักลง ตักรดเอารด อีกขันหนึ่ง อีกขัน อีก
กินไม่เยอะหรอก
มันกินไม่เยอะหรอกมันกินขันสองขันนะต้นน้อยๆมันจะกินอะไรเยอะแยะทุเรียนอ่ะ โหเต็มขันไหนเลยลูก <laughs> นิดนึงเดี๋ยวพ่อถือให้ วันนี้รอบเย็นน้องพลอยมารดทุเรียนให้น้ำให้ป๊าป๊านะนี่รดประมาณนี้ ฮึบโอเคมันกินแค่นี้แหละทุเรียนอ่ะป้าไปต้นต่อไป
เป็นพี่น้องกันนะ
มาตามมาตามมา มันเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ ต้นนี้ <coughs> ตักใส่เอาเลยตักใส่เลยพ่อตักให้เอา นี่ดีค่ะ ต้นน้อยๆด้วย รดทุเรียนรอบเย็นค่ะอ้าว โตไวนะลูกน้องทุเรียน บอกดิ โตไวๆ
ใจ
โตไวๆ <coughs> รดทุเรียนรอบเย็นค่ะเลิกเรียนแล้วรดน้ำทุเรียนค่ะ
ตัวนี้ด้วยหมู
ใครจะรดพอจะรดไหม
ใช่ ใช่
พอจะรดไหม ได้7 วันนะเนาะทุเรียน7 วัน เริ่มแตกยอด <coughs> เริ่มแตกยอดครับผม ใบเก่ามันร่วงนะระบบขนส่งมามันจะร่วงมันก็จะแตกใหม่ละป้าออกไป อันนี้ทุเรียน เมล็ดภูเขาไฟนะนี่เมล็ดภูเขาไฟดูดิ เมล็ดภูเขาไฟสวยไหมสวยเนาะอันนี้เมล็ดภูเขาไฟนะจ๊ะ
ตัวนี้
อันนี้ทุเรียนใต้นะจ๊ะ
ใช่
ทุเรียนใต้ป้าเดินไป มันกินไม่เยอะหรอก
ยัง ไม่ได้ลุ้นเลย
เนี่ยทุเรียนบ้านเมล็ดอันนี้ทุเรียนบ้านเมล็ดนะคะ ใช้เมล็ดนะคะยังไม่ได้เสียบกิ่งนะคะยังไม่ตอกกิ่งนะคะ มันกินแค่นี้แหละมันกินไม่เยอะหรอก
ตัวนี้ด้วย
ลดแล้วไปต้นนั้นปะ เดินมา นี่มีบวบมีอะไรด้วยนะเนี่ย ว้าว ต้นนี้ก็แตกดีค่ะ
จัดสิคะ
ต้นนี้ก็แตกเริ่มแตกยอดเลยค่ะต้นละ25 บาทนะคะ มันกินไม่เยอะหรอกค่ะมันกินแค่นี้ละค่ะ ทุเรียนมันกินไม่เยอะนะคะแต่ต้องรดทุกวันนะคะ <laughs> มันกินไม่เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆมันต้นเล็กๆถ้าต้นใหญ่มันก็เริ่มกินค่ะทางนี้ซ้ายมือ ไปซ้ายมือ ทางนี้ก่อนดิ
หลังบ้าน
ทุเรียนบ้านก่อนรดทุเรียนบ้านก่อน
หลังบ้าน
ทุเรียนบ้านต้นคู่ ต้นละ10 กว่าบาทนั่นนี่เห็นไหมแตกเริ่มแตกยอดแล้วครับผม
หลังบ้าน
ต้นละ10 กว่าบาทนะปลูกแบบคนใต้นั่นนี่ ทุเรียนใต้มาอยู่สุรินทร์นั่นนี่ เห็นไหมเพื่อนๆป้าเดินไปนู่นไป
หลังบ้าน หลังบ้าน
หลังบ้านพลอยเดินไป
หลัง
ต้นไหนชี้ดิต้นไหน ทุเรียนบ้านเหรอ
ตรงนู้น
ทุเรียนบ้านมีองุ่นได้ไหม
เนี่ย
องุ่นเหลือต้นเดียวอ่ะองุ่นไม่ประสบความสำเร็จครับผม เหลือต้นนี้น้อยองุ่น
อันนี้ อันนี้
อันนี้เหรอ มันกินไม่เยอะหรอกโอ้ยแตกยอดแล้วเนี่ยแตกยอดแล้วทุเรียนบ้าน ตอบ้านนะตอบ้านเมล็ดบ้านมันกินไม่เยอะหรอกครับเพื่อน มันกินแค่นี้แหละ เขากินไม่เยอะหรอกต้องโรยกัน แมลงกันปลวกเนาะกันเนี่ย งั้นยอดเราก็จะไม่เดินนี่เห็นไหมฮะสวยไหมครับ แตกยอดแล้วนะทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านได้2 อาทิตย์แล้ว แต่ทุเรียนใต้ยังเดินไป รดทุเรียนให้ป้าป้าวันนี้ เลิกเรียนเนาะเลิกเรียนมา
เลิกเรียนนะ
เลิกเรียนรดทุเรียนใช่ไหม เลิกเรียนมาก็มารดทุเรียน
ตักให้
ตักน้ำให้ป้าป้ารดทุเรียนให้พ่อ ข้ามสะพานไป จ้า bye bye ยายก่อน อุ้ยตกหลุม <laughs> ตกหลุมไปเดินไปไม่เป็นไร ไปเดินไป เดินไป
ไม่ตกหลุม
ไปเดินไป สวนเรารกนิดนึงค่ะ อยู่แบบรกๆนี่เลยค่ะปลูกแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ เดินไป อันนี้ก็ทุเรียนใต้นะครับมาอยู่สุรินทร์ หมอนทอง อันนี้แดดเต็มๆเลยนะคะ ไปเดินไปพอแล้ว เขากินไม่เยอะหรอกที่ทุเรียนกินไม่เยอะน้องทุเรียนกินไม่เยอะหรอก อันนี้น้องทุเรียนพลอยเนาะ น้องทุเรียน
ไวๆนะ
โตไวๆนะน้องทุเรียน
ตัวนี้
โตไวๆนะคะ บ๊ายบายยายบ๊ายบายยายกลับแล้ว โตไวๆนะคะน้องทุเรียน น้องทุเรียนโตไวๆนะคะมาต้นต่อไป หมากลับมาด้วยปลาตามเดิน ถังหนึ่งรดได้ทั้งสวนเลยค่ะ <laughs> โตไวๆนะคะน้องทุเรียน โตไวๆนะคะ สองขันกินแค่นี้แหละไปต้นไหนบ้าน ต้นทุเรียนอันนี้ ทุเรียนบ้านนะคะเนี่ย สองต้น ทุเรียนบ้าน โอเค
โตไวๆนะ
โตไวๆนะน้องทุเรียน
จะให้น้องพลอยกิน
หาให้น้องพลอยกิน รดมาลดให้นะเลิกเรียนแล้วก็มาลดทุเรียนนะ มันกินไม่เยอะหรอกกินแค่นี้แหละทุเรียนเนี่ย มันกินไม่เยอะหรอก เนี่ยตรงนี้ใกล้ร่มอยู่ในร่มกล้วยต้นเนี้ย ก็จะเริ่มแตกแล้วนะคะเพื่อนๆดูดิเริ่มแตกแล้วนะคะ เขากินไม่เยอะหรอกเพื่อนๆเขากินแค่นี้แหละ ถ้ามีเวลารดเช้าเย็นมันก็กินไม่เยอะหรอก ต้นเขายังไม่โตที่จะรดทั้งวันหรอกค่ะ เขากินแค่นี้ราคาทุเรียนนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ใต้ร่มกล้วย ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ไหมพลอย ต้นสุดท้ายปะนุ่นปะ
ต้นสุดท้าย
ต้นสุดท้าย ป๊าป๊าว่าจะย้ายมันดีไหม
อันนี้รักแล้ว
อันนี้ยัง อันนี้ยัง นี่
อันนี้ยัง
ต้นนี้มัน ปลูกแบบไม่ปรุงดินตรงนี้เนาะ เราจะลองดูว่าปลูกแบบปรุงดินไม่ปรุงดินมันจะเป็นยังไง
เป็นยังไง
มันจะไปรอดไหม มันเป็นการทดลองของเรา โอเคไหม โอเค สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ทุจ้า ไปแล้วค่ะ
ไปทางนี้
ไปทางนู้น